เอาล่มเอาหนัง โอ้บวมครับมันเขาได้บ่ล่ะ ว้าจากตัวน้อยๆเป็นตัวใหญ่ๆ มันหอดกระดูกวะหอดหลังวะ <laughs> มาครับชำแหละหนังออก ชำแหละแล้วครับเด้อ โอ้ เนื้อหลายครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง
พื้นที่เสี่ยงแถวนั้น
เอาครับอ้ำมาเถอะนี่ ลาบเรียบร้อยแล้วก็มาใส่เลือดอ้ำครับ
นี่ว่าเนี่ย
อืม
เกินเกินร้อย
ผู้มักก็ว่ามักเลยครับเด้อ
ไหนเงินแกไปกับลงคลิปเลย
วันนี้ครับ เลิกงานครับใช่ละ อ่าเลิกงาน หาโมงแรงครับเลิกงาน พาทีมงานกินลาบเป็ดนะครับ เดี๋ยวจะพาลาบลาบเป็ดโบราณสู้กินครับผม ลาบแบบโบราณเลย สมัยสมัยง่ายๆครับร่นเตาแก๊สนี่แหละ <laughs> เพิ่นลกขนมาแล้วครับ ลกขนงามงาม เป็ดตัวใหญ่ครับสามกิโล กินยากครับเป็ดลาบ กินยากจักหน่อยนะครับใส่เวลา กัน ผู้ใดบ่ขยันก็โอ้ บ่แล้วครับ อ๋อ เป่าลม เอาลมเอาหนังโอ้บวมครับมันเขาได้บ่ล่ะ ว้าจากตัวน้อยๆเป็นตัวใหญ่ๆ มันหอดกระดูกวะหอดหลังวะ <laughs> ขยายครับ <laughs> มันแตกเหรอ โอ้ยมันถึกขี่มันแตกขี่แตกเลย
เหรอ
ตัวละจักบาทอะ
สามร้อย อ่าครับ นี่
ไม่เจ้าก็จะเป็นตัวใส่ล่มกันเนาะ
ตัวใหญ่ครับ
จาง
มัดไว้โอ้มันแตก อาบาที่สิลอกหนังครับ <laughs> หนังแยกออกจากกระดูก หนังสิแยกออกจากกระดูกแล้วครับบัดนี้ หนังสิแยกออกจากเนื้อ
เอ้ยอยู่หลัง
<laughs> มาครับชำแหละหนังออก ชำแหละแล้วครับเด้อ โอ้เนื้อหลายครับ
ไปบ้านนอนหรือว่าวันนี้
เนื้องาม
อันนี้อ่างวะ
เนื้องามครับ เราจะฟักนะครับ แล้วก็สับแยกเนื้อแยกกระดูกแล้วก็สับ <laughs> ฟักเนาะเอิ้นฟักเนาะ อันนี้เอิ้นสับ สับเนื้อ ของแซ่บก็ต้องเฮ็ดโดนๆครับโดนๆได้กินเทื่อครับ ลาบเป็ดนี่
จนโดนมีงานเทีย
เออ คันบ่มีงานถึงโดนๆมีงานเทื่อ
เห็นว่าเขาลงสนามพุ่นจ้ะตรงหน้า ที่บ้านเขา
ของแซ่บก็โดนๆกินแล้วก็เฮ็ดโดนๆ จักหน่อยก็สิเริ่มสับแล้วครับแยกเนื้อแยกชิ้นแยกหนังออกก่อน
เฮ้ยยังมันแข่งเนาะเขาลง
พันเลือดอ่ำครับดิ ผู้มักผู้มักจะ ว่าแซ่บนะครับผู้บ่มักก็เลื่อนผ่านไปครับ <laughs> เลือดอ่ำครับ ใบตะไคร้ครับ
แน่นอน
ต้มน้ำซุปนะครับเนี่ย
ฮัลโหลไป แล้วก็กลายมาทางนี้แน่นอน
ต้มกระดูกเป็นน้ำซุปแล้วก็ต้มหนังต้มเครื่องในครับ ก็ซอยใส่ ลาบ
เอ้ยไม่เสียบลูกชิ้นก็ได้
อันนี้มักย่างครับ อันนี้ เนื้อเนื้อเนื้อ อันนี้มักย่าง
โอ้เจ้าไปถึงไม่เจ้าเอาถังไงมาไหน
โอ้ ว่าย่างยากแล้วครับนี่
เอาไปฝากคุณ
แนวย่าง
เทต้นไม้งามนี่แหละ
ง่ายๆ เดี๋ยวหมักก่อนครับ
โอ้ยใส่มันเหม็น
หมักจักหน่อย
คุณ บอกว่าถังมาปานใดก็บอกมาเลย
เอา มันจะสี
อืม
ฝักแล้วครับฝักแล้ว อันนี้ แนวแซ่บ <laughs> แต่บ่มี แนวแซ่บมันก็ไปบ่ได้แล้วครับ ซอยแล้วก็ฟักครับ กุ๊กเทวดา ส่วนสิได้เฮ็ดกิน เพราะมันบ่บ่มีงาน <laughs> ส่วนสิมีก็ได้พอได้กิน
เที่ยวบ่ล่ะ
แล้วอยู่
มีอาชีพเนาะแต่บ่แล้วก็เศร้า
ไปเฮ็ดต้องกินเศร้าด้วย
เฮ็ดต้องดีจังได
คนละเป๊กคนละเป๊ก ทำแล้ว
เลิกงานแต่บ่ายสองพุ่นเนาะ
คนละแก้วคนละเป๊ก
ว่าเฮ็ดโดนนี่ ดังนั้น
ฟังเสียงครับฟังเสียง
พื้นที่เสี่ยงแถวนั้น
ดังดังสามบ้านเลยเสียงฝักลาบ
งานเอาบุญ
ปานเอาบุญ บรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับ มาตะเว้นส่วนจะได้กินได้ครับเนี่ย ใส่เวลาได้แนวแนวแซ่บต้องใส่เวลา เราเมื่อสองขวดแล้ว
บ่ได้กินจ่อยเมาก่อน
เป็ด เป็ดมาแต่ละมาแต่ฟัก ส่วนที่เอาหนังเอาเนื้อออก ซอยกันครับ นี่
เพราะว่าเขาลงเขาบ่ได้ว่าแต่ฐานเดียวแม่
สองสองซอย
ซอย
สองซอย
ซอยให้มันดีๆนะผักเลยโอ
ใคร้
ย
ว่าง
ว่าแล้ว
ก็ฐาน
อันนี้อันนี้สีทอดครับนี่
ฐาน กัมพูชาอยู่ใส่
นี่ทอดพริก
ที่เป็นระบบเลย
งาน
ทอดตะไคร้คั่น
ความ
เน้นเน้นฐาน
เลือด ทอดใบมะกรูด
ฐานกัมพูชา
มันหมดจากฐานที่ตั้งของมันอยู่เนาะ
เออกับคลังอาวุธ
ซอยกันอันนี้บ่ซอยได้เลย
สองสองสองซอย
เออสองซอย
สองซอย
กับหมองน้ำมัน
นี่
มันคือหัว
นี่ครับ
อ่ะ
มันคือหัว
ลวดเสร็จแล้วครับ
แต่
ก็แต่กับยิงเสือจะหูจักฐาน
ลวดสุกแล้วแต่อันนี้เครื่อง
ของเก็บอาวุธ
เนี่ยมันมัน
ในครับ
มัน
มันมี
ผู้เฮ็ด
คือหัวเนี่ย
พิกัด
ต้องได้
พิกัดแต่ว่าพิกัดเท่ากับ
ต้องได้กินแซ่บบ่ต้องใส่นะครับบ่ต้องใส่ลาบเด้อ
อันนี้เขา มันก็มีพวกกันตรวจสอบ
ว่ามัน
เครื่องในบ่
ว่า
นี่
แซ่บ
ฐานมันอยู่ไกลแค่กันอยู่แต่ว่า
เครื่องในคือ
งาน
คลังอาวุธ
แกมอย่างเดียว
มันก็รู้อ่ะ
ของมัก
นี่ก็จิโน่เขาอะไรเก็บอาวุธ
นี่ซอยหนังเขาซอยใส่
แล้วก็มองเก็บน้ำมัน
เดี๋ยวจักน้อยลาบครับจักน้อยลาบแล้ว
พวก พวกน้ำมันพวกรถนี่แหละ เขาก็รู้
ของแซ่บต้องกินโดนๆ
ใช่เหรอ
บ่มันบ่อยู่ไกลที่คั่นเขาก็นี่ไว้
ไตเครื่องในตับ
ลั่นลั่น
ซอยผักเร็วเลยครับใส่หอมหัวแดง
ข้าราชการยุดอยู่ยุดแล้ว
หอมบัวใบมะกรูด
หมดเลยครับ
เรายุดดูอ่ะ
นะครับมะนาวพร้อม
จังนั้นจังนั้นมันสิมีมือมือมือสอนมาบุมีแต่มือหยุดแต่ละลายเลย
ทอดพริก ทอดใบมะกรูด นี่กำลังซอย
พวกเป็นผู้
หมูนึง
ขาดทุนไปแต่เพียง
หมูนึงเมาไปแล้ว
เสียค่าเทอมอ่ะนะ
เมาไปแล้วบ่มาเลยบ่มาเฮ็ดเลย
บางที่ ตกเสาร์อาทิตย์ก็ให้วันจันทร์อีก
ไอ้ผู้ใหม่มาเฮ็ด กุ๊กเทวดา
เวลา
กุ๊กเทวดาลบแล้วเมาแล้ว
สิบสามตุลา
เอาเฮ็ดน้ำกินน้ำกันนะครับจังแซ่บ
ตุลาบัดที่นี่
ปันกันกิน
แม่มาเสียอีกยี่สิบสี่ตุลา
นะครับ
ไปดูแล้วมันมาดี
ทอดใบมะกรูดนะครับกับทอดพริกใส่กันเลย
ก็ใส่ก็ว่าไปเลยดูแล้วบริการรถเนาะ
นี่
ก็บัตรมันต้องใส่หมดเลย ไม่ใช่หรอก ใช่แล้ว
กินกับลาบเป็ดนะครับทอดพริกโอ้ยแซ่บคือยังนี่นี่ทอดใบมะกรูดนะครับเป็นผักเลยครับ แซ่บๆ
ต้อง
บ่ต้องทอดนะมันไหมนะครับเด้อ ทอดเขียวๆ
ว่าช่วงอัน
อืม
เฮ้ย
ได้ได้ทีนี้
คนก่อน
บอกมันลำนี่ไม่ใช่รู้เลยถามว่ามันบอก
สอง
แต่แค่หาเราบัตรไม่ใช่
มันสองพัน สามพัน
เจ้าของไม่ใช่เลย
ว่า
จะได้เอาขึ้นแล้วมันจะกรอบเองครับพอมันถึงร่มจะกรอบเอง
แค่เขาแค่หน้า ไอ้นั่นนี่นะรับจ็อบนะเจ้ามานะ
เจ้าเฮ็ดได้เลย ของเราก็แค่แล้วมันละเครื่อง
เริ่มปรุงแล้วครับปรุงแล้ว
มันสิลงวันที่สิบ
โอ้ครับ
เดี๋ยวแม่เจ้า
กุ๊กเทวดามาแล้ว
มันว่าก็คอยบอกว่าเนี่ยมีผู้เราว่าผู้เขาให้
โอ้มันครับ มันมันมัน
ลงสมัครเฮ็ดต่อ
มากอกเลยเต็ม
ว่าหันเขาบ่ได้ต่อก่อนเลยบ่ได้
เต็มหม้อ
ต่อเขามีคนละครึ่งเรียนไหนบุ
นี่ครับ
ทีมงาน
ทีมงาน
เขาให้ลงวันที่สิบหก ธันวานี้
เตรียมครับเตรียมเตรียมเตรียม
แล้ววันนี้มันสิได้เดือนมกรา
หน่อยใจหนัก
เดี๋ยวจะได้ใส่มกรา
หกเก้าเออหกเก้า
ต้นปี
เอาครับอ้ำมาเถอะนี่ ลาบเรียบร้อยแล้วก็มาใส่เลือดอ้ำครับ
นี่ว่านี่
อืม
เป็นเกินเกินร้อย
ผู้มักก็ว่ามักเลยครับเด้อ
เงินบ่จางส่งพอดี
ไหนเงินจะเก็บไปก็ลงคลิปเลยนี่
จักไป
ยังยังยัง
แต่ข้าเราเก็บไป
นี่ครับ
ร้อยเลือด
ของแสบรอยเลือดเด้อครับเด้ออ้ำ แล้วปรุงเครื่องเพิ่ม อันนี้พอดีกับแม่บ้านมัก ของแท้ นี่ครับ
บ่
นี่มันเป็นของอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอปาดให้
อันนี้พ่อก่อน กัดเอาพริกแก้มเอา
ขอเราเสียดายอยู่
ใส่จักหน่อย
เห็นยินบ่
นี่จน
เจ้าเห็นยิน
เดี๋ยวเราไปอันนี้บอกก่อน
โอ้
บ่เห็นบักเฮ็ดมา
อันนี้อันนี้ซุกครับซุก
แมนแมนแมนพอสั้นมา
เนื้อสุกแล้วเด้อครับจังมาใส่เลือดเด้อครับอำเด้อครับบ่แม่น
มือนั้นเราให้
มือเศร้าเนี่ย
ว่ากิน เนื้อดิบเด้อครับ
มือแล้วว่ามือแรกเราให้ข่อยมาซื้อขวดน้อยแล้วกับเจ้ากับเบียร์กับขวด
อันนี้อำเป็ด นี่ครับ
โอ้แต่ว่าเจ้า
เลย
เนื้อสุกแล้วจังมาใส่เลือด
อันเลาะเนาะ
เอาไม่มีดิ
อันเลาะไหม
ลูกพี่ข่อยเนาะ
อืม
พอหูหูเศร้าบางนิด
อ่ะมา บัดนี้เสียบแซ่บน้ำกันครับ
เราผู้ใดเรา เราเสียนะ
สุกแล้วเด้อสุกแล้วมากินน้ำกันครับผม
ขอยังรู้ว่า
นี่กับทีมงาน
ข่อยมาซื้อ
เขาไม่รู้เลยยังรู้แต่เมื่อวานตัวนี่
มาซื้อเบียร์ให้เรา
งานเล็กงาน
แต่ว่าเรา
สอง
กระจก
มาสองมือแล้วมั้ง
ขวดให้พวก
ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่างบอยเที่ยวสร้างกิน
ก็เจ้าก็เต็มเมียนอยู่ ข่อยก็กินเหล้าขาว ขวดน้อย
มาครับมาแซ่บๆ